สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทำคลิปเกี่ยวกับ ขั้นตอนการทำงานของธนาคาร เข้าไปแล้วนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องจะได้ไม่โดนสแกมเมอร์หลอกนะคะ และก็มีคน ส่งข้อความเข้ามาปรึกษาทุกวันนะคะ กรณีที่เราเจอแบบนี้นะคะ คือถ้าหลุดไปแล้วผิดพลาดไปแล้วนะคะ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความนะคะ ว่าคุณโอนเข้าบัญชีไหน คนนั้นแหละที่คุณจะไปแจ้งความเขานะคะ คือเราไม่รู้ว่าสแกมเมอร์เนี่ยตัวจริงเขาคือใครนะคะ ส่วนใหญ่ ก็จะคุยกันออนไลน์เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าตกลงเป็นใครมาจากไหนนะคะ จะรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือเมื่อเราถูกหลอกแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยโอนเงินไปนะคะ มีตั้งแต่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น นะคะ เป็นแสนมีหมดนะคะ เข้ามาทุกวัน เพียงแต่ว่าใครจะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็น เพื่อนนะคะ หรือคนในครอบครัวเนี่ย คุณอย่าคิดว่า ใครโง่นะคะ หรือทำไมเตือนแล้วไม่ฟังนะคะ คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าสแกมเมอร์เนี่ย เขาได้คุยกับผู้เสียหายและใช้เวลานานพอสมควรนะคะนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการโอนเงินง่ายมากนะคะ แค่เมืองนอกโอนเงินเข้ามาเมืองไทย หลังจากนั้นธนาคารในเมืองไทยได้รับเงินโอนเนี่ยก็จะเอาเข้าบัญชีนะคะ และหักค่าธรรมเนียมจากยอดเงินที่โอนเข้านะคะ ไม่มีให้จ่ายต่างหากนะคะ อ่าส่วนสำหรับผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอมาก็จะ โดนแบบหลอกรักออนไลน์นะคะ สิ่งที่เราสังเกตเห็นนะคะว่าเวลาที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาเจอเรื่องพวกนี้นะคะ หนึ่งคือเขาไม่รู้จะไปปรึกษาใครและเขาก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าตัวเองกำลังโดนหลอกนะคะ ประโยคแรกที่เขาพูดคือ หนูอายค่ะ หนูกลัว หนูกลัวคนมองไม่ดี หนูไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง หนูกลัวพ่อแม่รู้ หนูกลัวพ่อแม่ด่า เขาได้แต่อมทุกข์คนเดียวนะคะ และเขาก็ไม่กล้าแจ้งความอีกนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเพื่อนของเราเนี่ยกำลังคุยกับสแกมเมอร์นะคะ คุณอย่าไปว่าเขาโดยตรง นะ หรือบอกเขาว่าคุณโดนหลอกนะ เขาไม่มีวันเชื่อคนหลอกนะคะ ให้เขาเนี่ยไปศึกษาขั้นตอนของธนาคารว่าธนาคารทำยังไง ทำไมมันแตกต่างจากที่สแกมเมอร์บอกกับเขา แล้วเขาจะรู้ตัวเองค่ะ นะคะ ส่วนคนในบ้านเนี่ย ดิฉันขอร้องนะคะ คือ ดิฉันฟังจากน้องคนหนึ่งคือเขาเป็นผู้เสียหายนะคะแล้วก็เสียหายเยอะมากนะคะเขาบอกว่าเขากลัวคนในบ้านรู้นะคะ เขาไม่รู้จะทำยังไง นะ คือเขากำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะ อย่าได้ไปตอกย้ำด่าว่าเขาอีกนะเพราะมันไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้าคนในบ้านของเราเจอเนี่ย ยื่นมือเข้าไปช่วยเขานะคะ ส่งกำลังใจให้เขาและพาเขาสู้กับสแกมเมอร์นะคะ อย่าทิ้งเขา ไว้คนเดียวนะคะ